สะพานลอยนะครับเนี่ย ระโยงระยางไปด้วยสายไฟครับ
มาจากจังหวัดนะมั้งที่ว่าครูพันลง ส่งลงในไลน์นะคะเขามาแจ้งโรงเรียนว่าเขาจะให้เอกชนนะคะ
ช่วงนี้เนี่ย ก็มีการใช้สะพานบ้างเพราะเปิดการเรียนการสอนออนไซต์จำนวนครึ่งหนึ่งของโรงเรียน สืบเนื่องจากว่าผู้ปกครองนำนักเรียนข้ามถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยสัมภาษณ์ ว่ามีสายไฟตรงสะพานลอยมันจะเป็นอุปสรรคจะเป็นอันตราย นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้สะพานลอยทีนี้ผม ก็ทราบปัญหา คิดว่าจะไปหารือกับนายกเทศบาลสีดา ว่าจะไปปัญหานี้จะไปหารือหน่วยงานใด แต่ปรากฏว่าผู้ปกครองก็นำข่าวนี้ลงไปทาง ทีวี ส่งผลให้เมื่อเช้าเนี่ยมี การไฟฟ้าบัวใหญ่กับ ทางหลวงนะครับทางหลวงมาดู เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางคณะครูและผู้ปกครองก็รอดูต่อไปว่า จะมีหน่วยงานดังกล่าวมาแก้ไขปัญหา อันนี้อีกเมื่อไหร่ แล้วประชาชนจะได้ใช้สะพานลอย อย่างสบายใจและปลอดภัยอีกเมื่อไหร่ครับผม
จากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทางการไฟฟ้ามีการแก้ไขดำเนินการยังไงครับ
ครับการไฟฟ้าได้ส่งช่างออกไปตรวจสอบที่หน้างาน พบเป็นสายสื่อสารของค่ายต่างๆ และได้ร่วมหารือกับผู้นำท้องถิ่นและกรมหมวดการทาง ว่าจะให้เอาออกภายในวันที่ 27 ธันวาคม 2564 และต่อไปไฟฟ้าก็ได้ออกมาออกหนังสือให้แจ้งหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ดำเนินการเอาออกต่อไปครับ
อยากจะฝากอะไรถึงทางพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนไหมครับ
ครับที่เดือดร้อนไอ้ช่วงนั้นเป็นสายสื่อสารไม่ใช่ของไฟฟ้าครับไม่มี ไฟครับ ของไฟฟ้าได้ดำเนินการ ปรับระดับขึ้นไปสูงแล้วครับ ให้พ้นอันตราย
ก็คือหลังจากนี้ทางไฟฟ้าก็รับปากว่าจะรีบดำเนินการแก้ไข
เพื่อ ครับ ส่วนของการไฟฟ้าได้ดำเนินการแก้ไขยกระดับสายให้มีความปลอดภัยเรียบร้อย คงเหลือแต่ของสายสื่อสาร ซึ่งการไฟฟ้าได้แจ้งทำแจ้งหนังสือต่อไปครับ
ก็คือภายในวันที่ 27 ก็คือจะต้องเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ภายใน 27จะต้องเรียบร้อย ครับ
หากว่าทางบริษัทสายสื่อสารภายในวันที่ 27 ยังไม่มีการดำเนินการแก้ไขหรือนำออก ทางการไฟฟ้าจะดำเนินการยังไงครับ
ครับทางการไฟฟ้าจะร่วมกับหน่วยงานกรมทางหลวงเพื่อดำเนินการ รื้อสายออกจากเขตดังกล่าวครับ